สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่นุ่น มีแขกมาบ้านจะไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้แขกทานดีให้แขกกิน <coughs> แต่รู้แต่ว่าเขาอยากกินอาหารไทยอะค่ะ วันนี้นะคะ ให้น้องชายสามีพี่นุ่นนะคะเพราะว่าเขาจะมาเยี่ยมวันนี้แล้วเขาบอกว่าเขาอยากกินอาหารไทยจ้ะ ก็เลย มองดูของในตู้เย็น พี่นุ่นก็มี อกเนื้อไก่อะจ้ะ เนื้อไก่เนาะ แล้วก็จะมี ตัวนี้ ปลาจ้าตัวนี้ก็เป็นปลาเนาะ ก็เลยคิดไปคิดมา ไก่พี่นุ่นว่าจะต้มข่าไก่ให้เขาเป็นซุป แล้วก็จะมี ปลาก็จะผัดฉ่านะคะเป็นผัดฉ่าทะเล แล้วก็มี ปอเปี๊ยะจ่ายอยู่ในตู้เย็น พอพี่นนท์ทำไว้ตลอดไม่ขาดก็ ว่าจะตอนเที่ยงจะทอดปอเปี๊ยะให้เขา เนี่ยค่ะ ปอเปี๊ยะให้เขากินรองท้องไปก่อนแล้วตอนเย็นพี่นนท์ก็จะ ทำอาหารหุงข้าวให้เขาค่ะ เพราะว่าฝรั่งเขาบอกว่า มันเป็น ของกินที่อร่อยค่ะเนี่ย ปอเปี๊ยะจะขาดไม่ได้ค่ะฝรั่งชอบจริงๆก็ต้องทำติดไว้ในตู้เย็นนะคะเวลาว่างๆพี่นุ่นก็ทำไว้ค่ะ ก็ วันนี้ก็ได้กินได้ให้แขกกินค่ะวันนี้ แล้วก็จะมีผัด ผักแต่ก็จะใส่ กุ้งดีกว่าเนาะค่ะเนาะเป็นผัดผักใส่กุ้งใส่ไก่ผสมกันไป ก็หุงข้าวก็คิดว่าเขาคงจะ ชอบมาจ้ะ พี่นุ่นก็เอามาทักทายมาสวัสดี เนี่ยแหละค่ะลูกค้าจะมาที่บ้าน พี่นุ่นก็เอามา อาหารไทยเป็นอาหารที่ฝรั่งชอบจ้าฝรั่งก็ชอบกินอาหารไทยโดยเฉพาะ ปอเปี๊ยะจะเป็นอะไรที่ฝรั่งบอกว่าชอบชอบอร่อยอร่อย ก็ทำไว้ที่บ้านจะไม่ได้ ไม่ขาด วันนี้พี่นนท์ก็ยังไม่ได้ทำงานนะคะเพราะว่า ก็มีแขกมาบ้านแล้วก็ จะทำความสะอาดบ้านด้วยค่ะวันนี้ก็จะจัดเตียงจัดอะไรให้เรียบร้อยเพราะว่าพรุ่งนี้พี่นนท์ก็เริ่มสตาร์ททำงานแล้ว เพราะว่าเขาคลายล็อกดาวน์แล้วจ้ะที่เนเธอร์แลนด์ก็ทำงานได้ตอนนี้แต่ก็เลิก 5 โมงเย็นจ้ะ ก็ดีใจค่ะที่ยังได้ทำงานเนาะ หยุดมา4 อาทิตย์จ้ะก็ไม่มีรายได้เข้ามา ก็มีแต่รายจ่ายออกไป ก็ให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆทุกคน สู้ๆกันไปจ้าในยุคของโควิดเนาะค่ะเนาะ ก็พี่นุ่นก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆจากเมื่อก่อนก็ได้หยุดไปช่วงหนึ่งเพราะว่า ช่วงนั้นลูกค้าเยอะด้วยแล้วก็ตัวเองก็ทำหลายอย่างอะค่ะก็เลยไม่ได้ทำลงคลิปบ่อยทีเนี้ย มันก็เลยขาดช่วงอะค่ะทำให้เรา ผู้ติดตามเราหายอดดูเราลดลง ตอนนี้ก็สตาร์ทใหม่ค่ะก็เริ่มลงคลิปใหม่ เพื่อที่จะ ให้มันกลับมาเหมือนเดิมอะค่ะ พี่นุ่นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะให้ทุกคนโชคดีมีชัยรักษาสุขภาพในยุคโควิดนะคะของก็แพงขึ้นก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนอยู่รอดปลอดภัยนะคะมีความสุขมากๆจ้าแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะพี่นุ่นก็จะกลับไปชมให้กับเพื่อนๆเหมือนเดิมค่ะอาจจะช้าหน่อย ช้าบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะก็ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า